เคยมีสักคืนไหมที่เรามองไปบนท้องฟ้า แล้วสงสัยว่าเราอยู่ตรงจุดไหนของจักรวาลนี้ มีใครอีกคนบนดวงดาวพวกนั้นไหม แล้วเราเกิดมาเพื่ออะไร ทำไมทุกอย่างรอบตัวเราถึงได้เกิดขึ้นมา ทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งบังเอิญ หรือว่ามันมีเหตุผลเบื้องหลัง ใครสักคนกำหนดเอาไว้แล้ว จุดเดียวในจักรวาล เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา เป็นไปได้ไหมที่เรากำลังอยู่ในความฝันของตัวเองอยู่ เป็นไปได้ไหมที่เรากำลังอยู่ในห้องทดลองบนดาวดวงอื่น เป็นไปได้ไหมว่าเราตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้ ทุกอย่างจะรีเซ็ตตัวเองเป็นศูนย์ เรามั่นใจแค่ไหนว่าเงินในธนาคารที่เรามีอยู่ ที่เราจำได้ว่าตัวเลขเป็นแสนเป็นล้าน จะไม่ได้เป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นมา ในประวัติศาสตร์ที่มนุษย์เกิดขึ้นมา 200,000 ปี เราเพิ่งมีระบบเงินตราในช่วงไม่กี่พันปีหลังสุด เราก็บ้าคลั่งระบบนี้มากขึ้นเรื่อยมา และมากที่สุดในยุคนี้ เป็นไปได้ไหมที่เราจะมองข้ามทุกอย่างที่สมมุติขึ้น แล้วมาสนใจสิ่งที่เป็นของจริง อะไรที่เป็นของจริง อะไรที่เป็นของปลอม ของปลอมคือทุกอย่างที่มนุษย์เป็นคนสมมุติขึ้นมา แบรนด์นาฬิกาบ้านหลังใหญ่โตรถหรูการศึกษาตำแหน่งชนชั้นฐานะและนามสกุล ทุกอย่างถูกมนุษย์สมมุติขึ้นมาทั้งนั้น แล้วอะไรคือของจริงบ้าง สิ่งที่เป็นของจริงก็คือสิ่งที่มนุษย์ไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมา เคยคิดบ้างไหมว่า แม้แต่สุนัขข้างๆเรานี่แหละคือของจริง ทุกๆอย่างที่อยู่